เส้นทาง ไปอำเภอ เอ้ย ไปหมู่บ้านแม่กำปอง ขายต้นไม้เยอะมาก นี่เป็นหมู่บ้าน
จะเลือกอะไร
ถนนเริ่ม แคบลงแล้ว หมู่บ้านอะไรไม่รู้นะคะ บ้านห้วยแก้ว โอ้โห แถวนี้ก็มีที่เที่ยว มี ชุมชน น่าจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ นี่โรงเรียน
ใช้ไม้ใส่ก็ได้
เริ่มเข้าใกล้หมู่บ้านแล้วนะคะ
คุ้นๆอยู่ เหมือนคลิปที่คนอื่นมา
จะ เป็นทางที่ขึ้นเขา เมื่อกี้นี้เขาทำขยายทาง ขึ้นมาตรงนี้ก็จะแคบขึ้น คือรถก็ไม่เยอะนะ จินตนาการว่ารถจะเยอะ เราขึ้นมาช่วงตอนนี้ประมาณบ่ายโมงนะคะ แวะทานข้าวข้างล่าง เพราะว่ากลัวขึ้นมาแล้วหาที่กินข้าวยาก
อยากไปป่า มันไม่เยอะตรงทางขึ้นหรือเปล่า
อ่า เขาอยู่หมู่บ้านกันหมดหรือเปล่า
อืมจะไปแน่นอยู่หมู่บ้านนะ
ตอนนี้เขาอาจจะไปแออัดอยู่ในหมู่บ้าน นะคะ
ใช่เป็นรถเป็นรถที่พาขึ้นมาแม่กำปองนี่แหละ
รถแดง อ่า
ตรงน้ำพุสันกำแพงนะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่ไม่ได้เอารถมาเอง โอ้ยแต่แบบ กินเลนสักเนาะ
บ่น จริงๆ เอ่อ ทางก็ถ้าจะว่ายากไหมก็ไม่ แต่ว่ามันแคบนะคะ แคบมาก รถสวนกันแบบ
ต้องระวังรถรถสวนกันที่แบบ ชอบกินเลน
เออ เขาน่าจะขับแบบช้าๆเนาะ
เลนซ้าย เหลือเยอะ แต่ไม่แอบ
อ๋อ ตรงนี้จุดที่เที่ยว สตรอเบอรี่ สวนดอกไม้
เริ่มคุ้นตาแล้วเริ่มคุ้น้ตา
โอ มีทุ่งดอกไม้สวยงาม
เราดูคลิปคนอื่นมาเยอะ เลยคุ้นคุ้นตากับการ เดินทาง ไม่ใช่เคยมาเองนะครับ
เราวางแผนว่าจะ ไปที่พักก่อนนะคะ แล้วดูสถานการณ์ ว่าในหมู่บ้าน คนจะเยอะไหม
มีคนลงเยอะอยู่
อ่า
แต่คนขึ้นเยอะไหม น่าจะเป็นพวกพัก
เขาเริ่มลงไงเพราะว่าเขานอนเมื่อคืนนี้
กลุ่มที่เขาพักเมื่อคืน
<laughs> มีทั้งมอเตอร์ไซค์ รถทุกชนิด อันนี้คือบ้านทานทองเนาะ
ที่เขาว่ามาขึ้นรถที่นี่กัน่
ชื่อ ใช
มาจอดรถไว้นี่
โครงการ ตีนตก โอ้ตรงนี้ไงที่เขาจอดถ่ายรูป โอ้ โอ้ ตรงนี้ก็สวย เออ เป็นร้านกาแฟติดน้ำตก สวยงาม สวยงาม บรรยากาศดี ก็เห็นคนบ่นกันนะว่า แบบคนเยอะมากหาที่จอดรถไม่ได้อะไรอย่างนี้ แต่ทุกคนก็บอกว่า ก็จะมาอีกและควรมา คือสถานที่สวยงาม อุ้ย ข้างล่างอะสวยมากเลยอะ
มาอยู่กันนี่ตอนน้ำตก
ดูนะคะ ทางแคบมาก ถ่ายเต็มๆ
เข้าโค้งอย่าลัดโค้งนะครับ
อีกประมาณ สองสาม กิโลนะ จะถึงที่พักเรา
ถ้าเรามองไม่เห็นทางข้างหน้า
ที่พักก็มีเป็นระยะนะคะ โซนนี้ก็จะอยู่ไกลจากหมู่บ้านแม่กำปอง โอ้ ดูดูดูรถกำลังทยอยลงมากันเต็มเลย โอ้ย ตรงไหนก็มีแต่น้ำตกอ่ะ นี่หรือเปล่าที่จอดรถ ธารทองหลอด อ่า ตรงนี้นะคะ จะเป็นจุดที่จอดรถที่หนึ่ง
เราก็ขึ้นรถโด้ยสาร
โอ ใหญ่มาก
หรือเปล่า
คนเยอะมาก ตรงนี้ก็เป็นมีที่พักนะคะ มีบ้านฮอบบิทด้วยอ่ะ สวนฉัน
ฉันเคยเห็นในคลิปอยู่
อันนี้ก็เป็นไร่สตรอเบอรี่
มีแล้วเหรอสตรอเบอรี่
อ่า นี่ก็จุดจอดรับส่งขึ้นรถที่หนึ่ง จุดเปลี่ยนรถขึ้นเขา แต่ก็เป็นของธารทองอะไรค่ะ คือจำนวนรถอาจจะเยอะมาก โอ้ย อยากมีมอไซค์เนาะ ถ้ามีมอเตอร์ไซค์อะขับขี่เที่ยว คือมันมีจุดที่สวยๆเยอะอะ แต่ว่าการใช้รถยนต์ก็จะไม่ค่อยสะดวก
มีต้นยางใช่ไหมต้นอะไร
กล้านางพญาเสือโคร่ง อันนี้ก็จุดจอดรถอีกที่หนึ่งนะคะ อ่า อ่านป้ายไม่ทัน โอ้ย คือริมถนนเนี่ยจะเป็นน้ำตกเกือบจะตลอดเส้นทางเลยเนี่ย
เป็นทางเลาะน้ำตกลำธาร
เออ สวยอ่ะ นี่ก็ปลูกดอกไม้นะคะ มีก๋วยเตี๋ยวต้มแซ่บ ส้มตำ เบาๆพี่ อีกกี่กิโล อีกสามนาทีนะ จะถึงที่พัก มองไม่เห็น ดูมองฝั่งซ้ายทีไรก็จะเจอน้ำตกตลอดเลยอะครัวหิมดอย อันนี้ก็เหมือนกับชื่อดังอยู่นะ หิมดอย ไม่รู้ใช่ตรงนี้ไหม
โอ้
อุ้ยเชียว
ตีโค้งมาล้นนะนะ
นี่ไงที่เขาจอดถ่ายรูปแม่ลายน้ำตกไม่เอ่ยอะไรนะ นี่ตรงที่จอดรถตีนตก
อ่าตีนตก
ตีนตกนะคะ เป็นโครงการหลวง อ่า
ใกล้ถึงที่พักเราแล้ว
อืมมีชาบูชาบูด้วย
เดี๋ยวเอากล้องเอา กล้องไปทำคลิป
โอ้โห ดูจำนวนรถซะก่อน ไม่ว่าจะลานจอดรถไหน เต็ม ผาน้ำลอด มีตรงนี้อีกที่
อ้าว ขับช้าจัง
เป็นจุดที่เที่ยว เขาจะจอด ไปละ
ไม่มีที่จอด
อืม โอ้ยอ โอ้ อ๋อ
นี่
อุ้ย ตรงนี้ก็สวย
บ้านแม่กำปองถึงแล้ว อีกกี่โลนะ เจ็ดโล
หิมน้ำโฮมสเตย์ โอ้ย มันละลานตาไปหมดอ่ะ
อีกสองร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
จุดหมายจะอยู่ทางซ้าย
สองร้อยเมตร
อ๋อ นั่นไงใช่ไหม
เจอ
เนี่ย เนี่ย
ไหน
ใช่ไหม ไม่ใช่อ่ะ ซ้าย ซ้าย <laughs> เห็นละ
เนี่ย
นู่น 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 ที่มีร่ม
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
อ่า เบาๆลูกพี่ เอ้ยยะ ถึงแล้วที่พักของเรา โอ้ ชัวร์ ไปติดต่อก่อนเนาะ อืม
รถเต็มเลย
เขามากันตรึม